สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้จะมาแนะนำการทำปก โดยใส่รูปของเรานะคะ ตัดพื้นหลังออกยังไงมาชมกันนะคะ กด Google Chrome ค่ะ เรากดค้นหานี่ค่ะ เขียนว่า remove ค่ะ นี่ค่ะ remove remove.bg นะคะ กดตรงนี้ค่ะ อัปโหลดนะคะ ตรงนี้ค่ะ เลือกรูปค่ะ ที่เราจะมาตัดนะคะ รูปนี้ค่ะ กดเสร็จสิ้นค่ะ ด้านบนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เลื่อนขึ้นค่ะ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ สีน้ำเงินค่ะ กดค่ะ เสร็จแล้วกดดาวน์โหลดอีกรอบค่ะ อันนี้ก็เป็นว่าเสร็จแล้วนะคะ เราเข้ามาที่โปรเจกต์ใหม่ค่ะ 16:9 กดสร้างค่ะ กดสีมาก่อนนะคะ สีขาวค่ะ ทำไมเราถึงกดสีขาว เพราะว่าเราจะเปลี่ยนพื้นหลังสีอื่นได้ค่ะ กดสีขาวค่ะ แล้วกดสีชมพูที่เราชอบนะคะ ได้มาแล้วค่ะ ทีนี้เราจะใส่รูปภาพที่เราตัดพื้นหลังออกมายังไงคะ เรากดคำว่า Layer ค่ะ กด Media นะคะ กดไปที่ดาวน์โหลดค่ะ ตรงนี้นะคะ มาค่ะ เราได้รูปภาพของเรามาค่ะ นี่ค่ะ ได้รูปภาพมาเสร็จแล้ว เราจะเขียนปกตามคลิปแล้วนะคะ วิธีตัดพื้นหลังรูปภาพ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็เลือกสีที่เราชอบค่ะ สีแดงค่ะ เด่น แล้วก็ตัดด้วยสีขาวค่ะ จะสวย หรือจะให้มัน smooth อีกทีกดตัวนี้นะคะ สีเหลืองค่ะ แล้วอักษรเรายังไม่สวยเราเปลี่ยนอักษรค่ะ เลือกหาอักษรที่เราต้องการนะคะ คิดถูกค่ะ รูปภาพอ้อหายนะคะ กดใหม่ค่ะ รูปภาพ ที่ตัดพื้นหลังรูปภาพ มันยาวไปค่ะ ต้อง enter ง่ายๆนี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราอยากเอารูปของเราขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เราได้รูปภาพเสร็จแล้ว เราก็มาแคปตรงนี้ค่ะ ซ้ายมือนะคะ เรากดบันทึกค่ะ รูปภาพของเราจะเข้าไปอยู่ในมือถือนะคะ เราแคปเสร็จแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาเลยนะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ